การออกมาชุมนุมของประชาชนและพนักงานบริษัทย่านสีลมหรือเครือข่ายประชาคมชาวสีลมตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนโดยมีวัตถุประสงค์หลักคือต่อต้านกลุ่มคนเสื้อแดงไม่ให้เข้ามาสร้างความเดือดร้อนและก่อความวุ่นวายในพื้นที่ถนนสีลม และเพื่อให้เป็นชุมชนต้นแบบในการปกป้องพื้นที่ด้วยวิธีสันติอีกทั้งยังมีการให้กำลังใจทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่อีกด้วย ทั้งนี้ชาวสีลมยังปฏิเสธสิ่งที่แกนนำคนเสื้อแดงที่กล่าวอ้างว่าคนสีลมเป็นกลุ่มคนที่พรรคประชาธิปัตย์จัดตั้งและถูกจ้างมาในราคา200 บาทนั้นไม่เป็นความจริงทุกคนออกมาแสดงพลังด้วยใจเพราะไม่ต้องการให้กลุ่มคนเสื้อแดงเข้ามาในพื้นที่สีลมเนื่องจากการปิดพื้นที่ราชประสงค์ได้สร้างความเดือดร้อนมากพอแล้ว ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ได้พร้อมใจกันนำธงชาติที่จัดเตรียมกันมาเองเดินถือลงมาจากอาคารสำนักงานและบางส่วนนำปฏิทินเก่าซึ่งมีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถือติดตัวมาด้วย โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความสงบสันติไม่มีเหตุการณ์รุนแรงแม้การจราจรจะติดขัดถนนสีลมขาเข้าจะเหลือเลนเดียวอากาศจะร้อนอบอ้าวและยังถูกแกนนำคนเสื้อแดงพูดจาด่าทอยั่วยุเพื่อต้องการให้เกิดความรุนแรงก็ตาม การชุมนุมในวันที่ 20 เมษายนได้มีผู้แฝงตัวใส่เสื้อสีชมพูปลอมปนเข้ามาทำร้ายประชาชนที่ชุมนุมอย่างสงบอย่างอุกอาจ การชุมนุมในวันที่ 21 เมษายน แกนนำเสื้อแดงบนเวทีได้กล่าวคำหยาบคายยุยงปลุกปั่นและโกหกเพื่อต้องการยั่วยุประชาชนทั้งสองฝ่าย
หมากี่เรื่อง
จนเป็นเหตุให้เกิดการประทะกันขึ้น ผู้ชุมนุมที่บาดเจ็บส่วนใหญ่โดนลูกแก้วและหัวน็อตที่ยิงมาจากฝั่งคนเสื้อแดง การชุมนุมในวันที่ 22 เมษายน ซึ่งเป็นการชุมนุมในวันที่ 4 เป็นไปด้วยความคึกคักจำนวนผู้ชุมนุมมีมากขึ้นหลายพันคน โดยขณะนี้จำนวนคนเข้าร่วมไม่ใช่แค่พนักงานออฟฟิศบนถนนสีลมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคนจากถนนสาทร อโศกและสุขุมวิท ซึ่งโดยสารมาทางรถไฟฟ้าและรถไฟใต้ดิน แต่แล้วในช่วงเวลาประมาณ 20 นาฬิกา มีเสียงระเบิดดังขึ้น 3 ครั้ง คาดว่าคนร้ายยิงระเบิด M79 จากอาคารใกล้เคียงย่านสีลม ใส่ประชาชนที่ใช้บริการสถานีรถไฟฟ้า BTS ศาลาแดง กลุ่มประชาคมสีลม และกลุ่มคนหลากสีที่กำลังชุมนุมอยู่ ต่อมาเวลา 20:30 น.เกิดระเบิดขึ้นอีกหนึ่งครั้ง เป็นระเบิดลูกที่ 4 ที่บริเวณแยกศาลาแดง ใกล้โรงแรมดุสิตธานี ถัดมาเวลา 20:45 น.เกิดระเบิดขึ้นอีกครั้ง ด้านหน้าธนาคารกรุงศรีอยุธยาถนนสีลมอีกหนึ่งลูก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นการใช้อาวุธสงครามยิงเข้าใส่ประชาชนผู้บริสุทธิ์ในระยะเวลาไล่เลี่ยกันหลายลูก จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายสิบคน ท่ามกลางความแตกตื่นตกใจของประชาชน
ดูแล้ว อาจารย์เสรีว่าไง
เอางี้ละกันนะ ถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรจากฝ่าย ทางสีลมไปทางเสื้อแดงเนี่ย
ครับ
เจิมศักดิ์คิดว่ามันจะถูกนำไปขึ้นเวทีไหม ป่านนี้เขาคงจะเอามาด่าเอามาแฉนะเพราะขนาดของไม่มีเขายังทำให้มีได้นะ
เขาคงแห่ศพคนตาย แล้วก็เอาคนบาดเจ็บขึ้นไป
แล้วเขาอาจจะเอาลูกแก้วแล้วเอาหัวน็อตเนี่ยนะใส่ถาดแบกเลยนะ
น่าสนใจ
ถูกไหม
น่าสนใจ
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่มันก่อให้เกิดบาดเจ็บล้มตายเนี่ยมันมาอยู่ฟากคนธรรมดาหมด แล้วตรงนี้หรือที่สองอดีตนายกรัฐมนตรีบอกว่าให้นายกอภิสิทธิ์ยุติความรุนแรง นายกอภิสิทธิ์เป็นบ้าแล้วเหรอ ถึงได้ไปทำรุนแรงใส่ข้างประชาชน ขนาดด้านเสื้อแดงซึ่งกำลังสร้างความเสียหายประเทศชาติยามนี้นายกอภิสิทธิ์ยังไม่สั่งให้ทำอะไรที่รุนแรงเลย
แต่แกนนำเสื้อแดง คุณณัฐวุฒิใสเกลือออกมาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ กลายเป็นคนอื่นทำ
ใครจะทำก็แล้วแต่ ข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณไม่ไปชุมนุมกันตรงนั้นคนที่คิดจะทำเขาก็มาทำไม่ได้ข้อแรกนะ ข้อที่สองถ้าคุณสันติอหิงสาจริงๆแล้วคุณอยากให้คุณสงบจริงๆคนเข้าไปแฝงอยู่ด้านคุณน่ะคุณยอมได้ยังไง เจิมศักดิ์ถ้าเจิมศักดิ์บอกว่าบ้านเจิมศักดิ์เป็นบ้านที่สันติ แล้วมีใครก็ไม่รู้แฝงไปอยู่ในบ้านเจิมศักดิ์แล้วก็เที่ยวเอาหินขว้างจากบ้านเจิมศักดิ์ไปบ้านคนอื่นเนี่ยเจิมศักดิ์จะทำยังไงกับคนคนนั้น
เราก็ต้องรับผิดชอบ แล้วนี่ปรากฏว่าการยิง M79 เนี่ยปรากฏว่าหลัง อนุสาวรีย์รัชกาลที่6
ซึ่งอยู่ฝ้าคนเสื้อแดงอยู่
ใช่ครับ
มันไม่ได้อยู่ฝ้าคนสีลม
และอยู่ในฟากที่เขา มีค่ายป้อมค่ายไม้ไผ่ยางทั้งหลายแล้วก็มีคนดูแล
อาที่เขาบอกว่าเสียมเอาไว้สำหรับปักดินไม่ใช่เหรอทำไมหัวมันขึ้นไปนั่นน่ะดินอยู่ตรงไหนอ่ะ
<laughs> แล้วก็มีการ์ดคอยดูแลบริเวณนั้นด้วย
ไม่ คือพี่สรุปได้อย่างนี้เลย